สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผมสำหรับเหรียญนี้ก็นำเหรียญฟอร์มสวยมาให้ชมกันอีกหนึ่งองค์นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับจะเป็นเหรียญแม่น้ำคูนะครับหรือว่าเหรียญรุ่นอรหันต์นะครับผมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบล็อกวงเดือนนะครับผมโดยเหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีการแบ่งแยกบล็อกเล่นก็คือเป็นบล็อกวงเดือนนะครับแล้วก็บล็อกขี้มูกหัวปะถ้าเป็นขี้มูกหัวปะเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเหมือนเนื้อเกินอยู่ตรงใต้จมูกท่านนะครับผมแล้วก็ ตรงเหนืออ่าตรงหน้าผากท่านนะครับผม แล้วก็อีกบล็อกหนึ่งก็จะเป็นบล็อกกรรมการนะครับผมทีนี้บล็อกวงเดือนเนี่ยเราดูยังไงบล็อกวงเดือนเนี่ยก็จะมีเส้นวงเดือนนะครับอยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับ นี่ครับเหนือศีรษะของท่านบริเวณพื้นเหรียญนะครับบางเหรียญเนี่ยจะติดวงเดือนเฉพาะด้านบน อ่าแล้วก็วงเดือนเนี่ยก็จะมีตรงด้านล่างด้วยนะครับผมเนี่ยครับด้านล่างก็คือตรงคำว่าหลวงปู่ทิมเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดูวงเดือนก่อนนะครับ นี่เหนือศีรษะท่านเห็นไหมครับก็จะเป็นเส้นโค้งๆหลายๆเส้นเห็นไหมครับ นี่นี่เส้นโค้งๆหลายๆเส้นบริเวณพื้นเหรียญนะครับผม นี่เป็นที่มาของบล็อกวงเดือนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับอยู่ด้านล่างด้วยเห็นไหมครับบางทีด้านล่างเนี่ยจะไม่ค่อยติดแต่เหรียญนี้ก็จะได้แบบฟอร์มติดคมชัดมาหมดเลยเห็นไหมครับนะครับตรงคำว่าหลวงปู่ทิมเห็นไหมครับนี่เส้นริ้ววงเดือนชัดๆนะครับผม นี่ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่ทิมที่ได้รับความนิยมนะครับเพราะอ่าเพราะว่ายังอยู่ในราคาหมื่นกลางๆนะครับถ้าเสมาเนี่ยก็จะ เจ็ดแปดหมื่นเจริญพรก็จะหลักแสนไปเลยอย่างนี้นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับผม ลักษณะเหรียญจะเป็นรูปทรงไข่นะครับมีด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหลวงปู่ทิมครึ่งองค์นะครับแล้วก็มีชื่อท่านนะครับด้านล่างหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผม สังเกตขอบเหรียญเห็นไหมครับขอบเหรียญเนี่ยเขาจะเป็นสองชั้นนะครับขอบเหรียญด้านนอกเนี่ยก็จะตั้งเป็นสันนะครับผมแล้วก็จะมีขอบเหรียญด้านในอีกหนึ่งชั้นนะครับ อันดับแรกนะครับผมเราจดจำใบหน้าของท่านนะครับจดจำใบหน้าจดจำพิมพ์นะครับผมดูลักษณะการแกะบล็อกเห็นไหมครับ เบ้าตาลึกคมชัดนะครับผมมีเม็ดตาเราตะแคงดูก็จะเห็นว่าเบ้าตาลึกเห็นไหมครับ นี่ครับร่องแก้มลึกๆนะครับผมริมฝีปากใบหูต่างๆเส้นหน้าผากนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ จุดแรก ที่ให้ดูถือว่าเป็นจุดตายร่องแก้มบริเวณทางด้านขวามือของเรานะครับเห็นไหมครับที่เป็นร่องแก้มลึกๆนะครับเขาจะมีเส้นขีดอยู่ด้านในของขวางแบบนี้นะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง เส้นนะครับนี่ครับจะเห็นบางๆอยู่ด้านในนะครับถือว่าเป็นจุดตายที่ถอดไม่ได้เห็นไหมครับ เห็นร่องแก้มตรงนี้ไหมครับนี่นี่ ขวามือผมนะครับ เนี่ยขวามือของเราเห็นไหมครับเนี่ยจะมีเส้นขีดสองเส้นอยู่ด้านในเห็นไหมครับ นี่เส้นขีดบางๆอยู่ในร่องแก้มนะครับผม นี่ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาดูที่เส้นคอเห็นไหมครับตั้งเป็นสันคมชัดบ่าหรือว่า กระดูกไหปลาร้าของท่านเนี่ยก็จะมีการแกะให้เป็นเส้นๆเป็นริ้วๆนะครับ นี่เห็นไหมครับกระดูกไหปลาร้านะครับผม แล้วก็มีเส้นเสี้ยนบริเวณบ่าหรือว่าไหล่ของท่านนะครับผมที่ นี่ครับเห็นไหมครับเป็นขีดๆหลายๆเส้นรวมถึง บริเวณผืนสังกตินี่ เส้นเสี้ยนจะต้องคมชัดแบบนี้นะครับเห็นไหมครับผืนสังกติของท่านนะครับผม รวมถึงบ่าหรือว่าไหล่นะครับริ้วจีวรคมชัดนะครับผมนี่ครับสันของสังกติเนี่ยตั้งเป็นสันคมชัดนะครับ ด้านล่างมีตัวอักษรหลวงปู่ทิมเป็นแท่งคมชัดถ้าบล็อกวงเดือนก็จะมีแบบนี้แต่บางเหรียญเนี่ยวงเดือนด้านล่างเนี่ยไม่ติดก็มีนะครับหรือว่าติดบางๆก็มีนะครับ เห็นไหมครับตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผม พื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับผมด้านบนก็จะมีวงเดือนนะครับสำหรับบล็อกวงเดือนนะครับ นี่อันนี้ก็จะขึ้นประหลอดลุงๆทั้งเหรียญเลยนะครับ นี่ครับวงเดือนด้านบนนะครับเห็นไหมครับ ขอบเหรียญเขาจะเป็นสองชั้นเห็นไหมครับ นี่ขอบเหรียญตั้งเป็นสันนะครับผม ด้านนอกเนี่ยจะหนาแล้วก็ด้านในจะบางกว่าเห็นไหมครับขอบเหรียญ นี่ครับ นี่ แล้วก็เส้นแตกที่เราเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็คือตรงกอไก่วิ่งมาชนกับขอบเหรียญด้านในนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเส้นแตกหนึ่งเส้นนะครับผม วิ่งมาชนกับขอบนะครับ ให้ดูรายละเอียดเหรียญด้านหน้าอีกหนึ่งครั้งนะครับผม นี่ครับจดจำพิมพ์จดจำใบหน้านะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นฟอร์มสวยก็หมื่นกลางๆนี่นะครับ แล้วก็พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผม ด้านหลังเริ่มดูที่รูเจาะเหรียญนะครับปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับมีบ่าหรือว่าบั้งใต้หูเหรียญเห็นไหมครับเนี่ยใต้หูเหรียญนะครับจะเป็นบ่าสับเข้าไปลึกๆนะครับ นี่ครับบ่าหรือว่าบั้งนะครับรูเจาะหูปิ้นธรรมชาตินะครับผมมีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดเล็กน้อยนะครับทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับผม นี่ครับ นี่ครับบ่าหรือว่าบั้งนะครับผมคมชัดนะครับ ตัวอักษร ที่ระลึกในงานผูก ที่ระลึกในงานฝังลูกนิมิตนะครับผมสังเกตตรงใต้ผอพึ่งนะครับเขาจะมีคล้ายเป็นสระอูลางๆนะครับผม เห็นไหมครับนี่ตรงคำว่าฝังนะครับ ใต้ผอพึ่งเห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนสระอูลางๆนะครับผมฝังลูกนิมิตนะครับวัดแม่น้ำคูเก่านะครับผม ตัวอักษรจำฟอนต์ให้ดีนะครับ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับผม นี่แล้วก็ตรงขมวดยันด้านบนตรงนี้นะครับจะเห็นเส้นโค้งนะครับผม นี่ครับใต้อักขระเห็นไหมครับนี่เส้นโค้งตรงนี้นะครับตรงขมวดยันแรกนะครับผม โค้งๆนะครับผม นี่ครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับจะมีจุดไข่ปลาอยู่ในตัวอักขระตัวนี้นะครับ นี่มีจุดไข่ปลาอยู่ด้านในนะครับผม แล้วก็จะมีเส้นแตกหนึ่งเส้นนะครับทะลุเส้นตรงนี้ครับตรงขมวดยันตรงนี้ครับขนานกันไปนะครับผม นี่เห็นไหมครับ ทะลุมาแล้วก็เป็นปลายออกมาฝั่งด้านซ้ายมือนิดนึงเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับผมใต้ขมวดยันตรงนี้จะมีเส้นขีด สั้นๆหนึ่งเส้นนะครับผม นี่ เห็นไหมครับเส้นขีดสั้นแต่ว่าคมนะครับผมเห็นไหมครับเห็นคมชัดเจนเลย รุ่นอรหันต์นะครับผมสัมพุทโธนะครับแต่ส่วนใหญ่เหรียญรุ่นนี้เขาก็จะนิยมเรียกว่าเป็น รุ่นเหรียญแม่น้ำคูหลวงปู่ทิมนะครับผม นี่ครับจังหวัดระยองนะครับผมอำเภอปลวกแดงนะครับ นี่ นะครับ ขอบเหรียญตั้งเป็นสันนะครับผมพื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับ นี่ครับ ให้ดูตัวอักขระตัวยันอีกอีกหนึ่งครั้งนะครับผมดูความคมชัด เห็นไหมครับ ตั้งเป็นสันนะครับผมตัวอักขระตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับผม นี่ครับ แล้วก็มาดูขอบตัดนะครับขอบตัดจะเป็นการตัดแล้วก็ฉีกนะครับผมขอบตัดอ่าบล็อกวงเดือนกับบล็อกอ่าขี้มูกหัวป่านะครับจะเป็นคนละตัวนะครับถ้าเป็นขี้มูกหัวป่าเนี่ยเขาจะตัดหยาบๆหน่อยแล้วก็ตัดเกือบสุดนะครับส่วนอ่าบล็อกวงเดือนเนี่ยเขาก็จะเป็นตัดฉีกแบบนี้นะครับผม เห็นไหมครับ ตัดลงมาประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับผม เห็นไหมครับตัวร่องฟันตัดเนี่ยก็จะเป็นร่องลึกร่องตื้นสลับกันไปแบบนี้นะครับ นี่ครับจุดที่ฉีกขาดก็จะยุ่ยๆนะครับผมเหมือนกระดาษทรายนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยก็เป็นร่องเป็นเส้นให้เห็นชัดเจนนะครับผม นี่ครับ ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับผม นี่ตรงนี้ก็จะเป็นร่องเป็นบั้งเห็นไหมครับนี่นี่ นี่ครับ นี่ครับ เป็นร่องเป็นบั้งเป็นขีดแบบนี้นะครับจดจำตัวฟันตัดรวมถึงจุดที่ฉีกขาดก็จะเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับผม นี่ สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมกันนะครับผมก็จะเป็นเหรียญแม่น้ำคูนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับผมจะเป็นบล็อกวงเดือนนะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปนี้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ